ตายทีนี้ละ ไป กุ้งกำลังย่างหนี ตัวนี้สู้ตายนี่เห็นบ่เห็นบ่ กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น ทางลัดไปหน้าหาดจ้า ไปตักกุ้งกัน กุ้งฝอย กุ้งฝอยทะเล แบล็คเบอร์รี่จ้า แบล็คเบอร์รี่ ซิมดูซิมดูแซ่บบ่หน้าหาดแล้วจ้า มาถึงแล้วตักกุ้ง มาฮอดแล้วจ้า นี่ หม่องตักกุ้งเฮาตามโขดหินจ้า ตักกุ้งฝอย ตักกุ้งฝอย ตักกุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น ชุบ นี่ เห็นบ่จ้า กุ้งฝอยของเรา ก่อนมื้อนี้จ้า นี่กระแปงน้อย มัดถุงยางดียามมันโดดออกนี่ใส่ตรงนี้เลย นี่จ้าได้แล้ว2ตัว นี่กุ้งฝอยเต้นแดงๆอยู่นี่ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ นี่จ้ะ ใส่ในถังเลยฮ่าฮ่ามันหมาน2ตัวแล้ว ได้2ตัวแล้วนะคะ นี่จ้า กินยังตลอด เบิ่งด้วยล่ะ จีโร่ โอ้เพิ่นห่อบักทุเรียนกวนมาบาด แซ่บบ่กินเบิ่งดูแซ่บบ่ ชอบบ่
Not.
บ่ชอบบ่ต้องกิน <laughs> บ่ชอบบ่ต้องกินพุ่นนะแม่ห่อบักทุเรียนกวนมา บรรยากาศจ้า มาตักกุ้งฝอย ที่ประจำของพวกเรา มาตลอดจ้าปลาน้อยหลายหลายตรงนี้นะ นี่ ปูกระดายปูอีหยังปูสะแหมสีดำๆเนาะเอาไปดอง ใส่ส้มตำนี่จ้ะ บรรยากาศ เบิ่ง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 อ้ายกำลังกินทุเรียนกวน มาด
Someone. That's some boy.
อ้าวกินเบิ่งดู แซ่บบ่ น่าแซ่บเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ตักกุ้งฝอยก่อนจ้า แต่พวกเจ้าสิเห็นบ่นี่ตัวน้อยๆเนาะ กุ้งฝอยทะเลจ้าหน้าหาด ได้อีกแล้ว ได้อีกหนึ่งตัวแล้วเห็นบ่เต็ดน้องแดงกุ้งเฮา
เสร็จแล้ว
นี่จ้าเฮ้อกุ้งฝอยของเราโอ้ยกุ้งเต้น นี่ กุ้งเต้นจ้า เวลากินบ่ได้กินเต้นเด้อกินแบบสุก <laughs> อีกหนึ่งตัว ได้อยู่หนึ่งตัว
นิดหน่อย
เอ้ยกุ้งฝอยกุ้งฝอยทะเลนะจ๊ะ นี่ ทะเลกุ้งฝอยทะเล บ่ใหญ่แล้วจ้ะ เห็นกุ้งไหมคะนั่นกุ้งกำลังย่าง กุ้งกำลังย่างอยู่ กุ้งฝอย นี่ ได้แล้วนะคะนั่นกุ้งเต้น มาอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ เต้นดีขนาด
ว่าที่นี่เห็น
กุ้งเต้นปลาได้ป่ะนี่ ปลาแล้วจะปลาป่ะนี่ทุกคนนะ เป็นปลาป่ะ ปลาปลาปลา ได้แล้วนะจ๊ะพวนนะพวนนะมันแล่นเหรียญ <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง กุ้งเต้น ลงไป ตะลุกกุ้ง กุ้งกำลังย่างหนี ตัวนี้สู้ตายนี่เห็นบ่เห็นบ่ กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น เดี๋ยวเจอคอย ไปวิดีโอ
Sì.
โอ้พี่น้อง เบิงเบิง กุ้งเต้น เอี่ย เบิ่งนะบักหลายตัว เบิ่งได้บักหลายตัว กุ้งเต้นกุ้งฝอยทะเลจ้ะ เก็บหน้าหาด สดสด เด้งดึงเด้งดึง เออ ประมาณ6-7ตัว หลายหลายน้ำโขดหินนี่ นี่กุ้งเต้น โอเค มา เบิ้งเบิ้งปุ่นอ่ะ อ่ะ นี่ กุ้งเต้น เรียกตัวสี่ตัว ฝอยมันลอยน้ำตื้น เบิ่งเด้อเสี่ยวตัวใหญ่ให้เบิ่ง ใหญ่สุดของมือนี่ แอ กุ้งเต้น มีต่อ พี่น้องมานี่ดูใกล้ๆดู เบิ่งอันนี้พุ่นน่ะวิชีเนาะ พุ่นน่ะได้หลายๆ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ กุ้งเต้นว้ายมันสิหลุด วิธีตักกุ้งฝอยทะเล ตักทางดากมันจะ มันก็สิเป็นเขาบ่รอดตนอ้าว ได้มาแล้วหนึ่งตัว นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ นี่จ้า กุ้งฝอยทะเลจ้า เบิ่งดูเบิ่งดูได้อีกแล้ว
Sì, non due, sì,
เบิ่งดู
ah, sì.
สิ เออพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลย กุ้งฝอย กุ้งฝอยทะเลจ้า กุ้งฝอยทะเล ตั้งม่วนพี่น้อง <laughs> เป็นคนมักม่วนก็หาอยู่หากิน โอเค โอ้ได้หลาย เต้นดีดี กุ้งเต้นเนาะ สมชื่อคัก ลมแฮงคัก ได้หลายตัวขนาดเลย ตักสองเทื่อ พี่น้องหลาย ได้ตั้งหลายอัน โอ้โห จี้ แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งสุกนะคะ กินดิบ ปลา เนี่ยกุ้งพี่น้อง กุ้งฝอยทะเลจ้า โอ้น้ำขึ้นอีกละ กุ้งฝอยทะเล มาเบิ่งกันจ้า ได้เยอะไหม ได้บักหลาย ได้แจ่วนึงอยู่เด้อพี่น้อง 30 บาทประมาณนี้แหละ มานี่จ้า จับกุ้ง น้ำแซงสิจ้ะ ก็จะอยู่ใต้โขดหินเป็นหู นี่จ้ะ ลมแฮงมื้อนี้ มื้อใดอากาศดีๆนี่ โอ้ ได้หลายคักจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้า ปาดปาดปลาอีมันหลายแท้ โอ้ย ปลาหลายคัก เบิ่งดูเบิ่งดู แล่นต่ำหน้าต่ำหลังอยู่ โอ้โห ตานติสิปาดปลาแหมตาโล พอตันติเปชี ปลาหลายๆพี่น้อง เบิ่งมุมนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมนี้ มันแล่นมันจะตัวใหญ่ๆ แล่นบึนๆอยู่มีแต่ปลา มันไปไสบ่ได้ คาโขดหิน นั่นเอาไปสกาดีกว่า ปลา กลับบ้านกัน เมืองภูเขาไฟเอตนานี่จ้ะ มีภูเขาไฟเอตนาอยู่ตรงนี้ เมฆหลายจ้ะ เห็ดเป็นตาออกหลายคันเมฆหลายๆจั่งซี้ กลับบ้านกันค่ะ ผลงานมื้อนี้จ้ะ กุ้งเต้นหน้าหาด นางบ่ทันได้ตาย แล้วก็มี ถืกน้ำจืดเนาะจ้ะ ก็ได้เหย้าละ นั่นมันจะไปไสละบาดตัวเนี้ย บ่ทันได้ตายจ้ะ นี่ทันได้ตาย สิหนีละ กุ้งฝอยทะเล กุ้งฝอยทะเล